สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันในหน่วยปริมาตรน้ำหนัก วันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องปริมาตรของที่อยู่ในภาชนะต่างกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนั้น เรา
มารู้จักคุณครูของหนูๆกันเถอะ ชั้นอนุบาลปีที่ 3/1 ครูออนวราจันทรา ชั้นอนุบาลปีที่ 3/2 ครูพิมชนก ปิ่นวิเศษ ชั้นอนุบาลปีที่ 3/3 ครูสุจิตราจันยา ชั้นอนุบาลปีที่ 3/4 ครูดาวลอยอำนวยผล ชั้นอนุบาลปีที่ 3/5 ครูสิริพรไทยวงศ์ ชั้นอนุบาลปีที่ 3/6 ครูกัญญามานมาพบบุญ ชั้นอนุบาลปีที่ 3/7 ครูกันตะวีตันติมาลา
เอ๊ะคำว่าปริมาตรเด็กๆเคยได้ยินบ้างไหมเอ่ย หรือคุ้นหูบ้างไหมนะ เด็กๆหลายคนอาจจะไม่เคยคุ้นหูเลย เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาอธิบายให้เด็กๆได้เข้าใจกันนะคะ ปริมาตรก็คือ ปริมาณน้ำที่อยู่ในขวดหรือภาชนะค่ะ เด็กๆลองสังเกตขวดหมายเลข1 2 และ 3 ขวดน้ำมีขนาดเท่ากันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ขวดน้ำมีขนาดเท่ากัน แต่เด็กๆลองดูน้ำในขวดสิคะ ปริมาณน้ำมีขนาดเท่ากันไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ ปริมาณน้ำในขวดมีไม่เท่ากัน น้ำที่อยู่ในภาชนะต่างๆ เราจะเรียกว่าปริมาตรค่ะ เช่น น้ำในขวดหมายเลข2มีปริมาตรน้อยกว่าน้ำในขวดหมายเลข3นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆคะเด็กๆลองสังเกตภาชนะหมายเลข 1 2 และ 3 ว่าภาชนะมีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ภาชนะแตกต่างกันใช่ไหมคะ น้ำที่อยู่ในภาชนะที่ต่างกัน เมื่อเรานำมาเทใส่แก้วที่มีขนาดเท่ากัน อาจจะได้น้ำเท่ากัน เนื่องจากปริมาณน้ำเท่ากันนั่นเองค่ะเด็กๆ
ก่อนจากกันวันนี้คุณครูก็มีใบงานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปลงมือทำใบงานกันเลยค่ะ